ดี๋ยววันนี้ผมจะพาพี่ๆทุกท่านนะมาดูรถสภาพป้ายแดงผ่อนเดือนละ ห้าพัน กว่าบาทโปรโมชั่นนี้โคตรดีเลยลูกค้าผมทำให้เมื่อประมาณสามวันที่แล้วตอนนี้ขายไปแล้วคันหนึ่งไวมากสามวันขายไปแล้วเดี๋ยวตอนนี้มาเคลียร์สต็อกหน่อย เคลียร์สต็อกหน่อยนะครับลูกค้าเอาโปรโมชั่นดีย้ำเข้าไปนะรถกระบะรีโวปี สองพันสิบเจ็ด หน้าใหม่แล้วเดี๋ยวลดราคาให้ถูกที่สุดในตลาดจะไม่มีรีโวคันไหนถูกกว่าผมและผมให้พี่ผ่อน ห้าพัน เอาให้สุดดูความสวยก่อนครับพี่พี่ดูภายนอกก่อนรถไม่มีริ้วไม่มีรอยสภาพเหมือนรถใหม่ป้ายแดงผมมีแบบนี้อยู่สามคันตอนนี้เหลือสองตอนนี้เหลือแค่สองคันเท่านั้นพี่ครับขายไปแล้วคันหนึ่งตอนแรกมีสีขาวคันเงินคันดำคันตอนนี้เหลือขาวกับเงินสีดำไปแล้วพี่ดูโคตรใหม่เลย โคตรใหม่เลยพี่ครับรถของผมเป็นสเปคแบบนี้ทุกคันนะสเปคแบบนี้ทุกคันสามคันตอนนี้เหลือสองคันขายไปแล้วคันหนึ่งมาย้ำให้ลูกค้าฟังกันอีกรอบหนึ่งครับมีใครชอบบ้าง ถ้าชอบผมลดราคาให้นะเอาราคาถูกๆไปเลยคันนี้ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทพี่ครับผมให้พี่ตรงนี้ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทไม่พอนะผมให้พี่ผ่อนเดือนละ ห้าพัน บาทหกเดือนเอาป้ายแดงไปขับเอาสภาพป้ายแดงไปขับนี่สีขาวและเหลือสีเงินอีกคันหนึ่ง นี่ครับพี่ชอบสีไหนพี่มาเลือก มาก่อนได้ก่อนลูกค้ามาเลือกไปแล้วคันหนึ่งเอาสีดำไปเหลือขาวกับเงินใครอยากได้โทรมาศูนย์ แปด หก สี่ หกตัวแล้วก็เจ็ดครับผมวีวายคายินดีให้บริการครับขอบคุณมากบ๊ายบายครับผมทักไลน์แอดก็ได้นะบ๊ายบายครับ